วันนี้จะมารีวิวเมาส์ Keychron BM ยี่สิบสี่ ภายใน หนึ่ง นาที ครบจบทุกเรื่องที่ควรรู้ในคลิปเดียวครับ เริ่มต้นกันที่ราคานะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ น้ำหนักของเมาส์ตัวนี้นะครับอยู่เพียง แปดสิบเอ็ด กรัมเท่านั้นนะครับ ใช้งานระยะยาวได้ไม่เมื่อยมือครับ สามารถปรับ ดี พี ไอ ได้บนตัวเมาส์นะครับ หรือจะปรับผ่านเว็บแอปของทาง Keychron ก็ได้ครับ เมาส์ตัวนี้มาพร้อมกับสวิตช์แบบเสียงเงียบนะครับ เหมาะมากๆสำหรับการใช้ในห้องเรียนที่ทำงานหรือห้องประชุมนะครับ ไม่รบกวนใครแน่นอนโหมดการเชื่อมต่อมาแบบ Tri Mode นะครับ สองจุดสี่ จี แบบ Low Latency Bluetooth ห้าจุดสอง หรือเสียบสายครับ แบตเตอรี่ของตัวนี้อึดมากๆนะครับ ใช้งานได้ยาวๆถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงต่อการชาร์จครับ เมาส์ตัวนี้ยังรองรับการตั้งค่ามาโครนะครับ สูงสุดได้ถึง ห้า โปรไฟล์ ทำให้เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์การใช้งานครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ Polling Rate รองรับถึง หนึ่งพัน เฮิรตซ์นะครับ หรือสามารถปรับแต่งได้ผ่านเว็บไซต์แอปพลิเคชัน Keychron Launcher ครับ เซ็นเซอร์ควบคุมได้ดั่งใจกับ พอ สามสองหนึ่งสอง นะครับ ที่โดดเด่นมากๆเรื่องการประหยัดพลังงานครับ สามารถสั่งซื้อได้แล้วตอนนี้ที่ Keychron Thailand ทุกช่องทางครับ